นี่ครับเป็นได้บาน เรียบร้อยเรียบร้อยน่ากินไหมครับผม เดี๋ยวเราจะไปปรุงด้วยจานเอาครับ ด้วยจานใส่น้ำตาลพริกป่นบักนาวเหรอครับ นะตักใส่ถ้วยครับผมเดี๋ยวเอาไปชิมกัน สวัสดีครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้ มื้อนี้ จักสิกินหยังครับอาหาร ขึ้นบ่ออกขึ้น ออกเข็นมาม่าเรียกว่าสิผัดมาม่าครับผัดมาม่าใส่หมูสามชั้น อาหารประจำครับ ผัดมาม่าเดี๋ยวมาเบิ่งสูตรของผมว่าเป็นไงเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ครับ เนี่ย ของเครื่องผมจะมี ผมนี้ หมูสามชั้นนะครับแล้วก็ กระเทียม พริกคั่น เฉลียงเฉลียงเป็นสีสันซื้อครับแล้วก็มี คะน้ามะเขือเทศนะฮะ มาม่าแล้วแต่ผู้สิมักยี่ห้อใดเด้อครับเด้อ มีหลายยี่ห้อแต่จะมักอันนี้ผมมักอันนี้ครับ แต่ว่า ไอ้ผมจะใส่แต่เฉพาะ พริกเผามันตัวไอ้เครื่องผงชูรสมันเนี่ยผมจะว่าใส่ด้วยครับ สูตรของผมจะว่าบางคนมักก็ใส่ด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอามาม่าไปลวกก่อนครับผม เบิ่งครับผมต้มน้ำไว้เดือดไปเนาะ อ่ะน้ำเดือดพอดีครับ มาม่าสองห่อกินคนเดียวครับใส่สองห่อกับพ่อหรอกใส่สองห่อก็กินว่าเบิดอยู่ คนมักก็ลวกนี่แล้วจะมักด้วยครับว่าสิลวกโดนบ่โดนบางคนก็มักเปียบางคนก็มัก บ่เปียปานใด ส่วนผมเนี่ยสิเอาแบบบ่เปียปานใดครับบางคนสิเอามันอืดโพดมันเปียครับอืดบางคนเอาอืดหลายโพด เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วผมปิดไปเลยครับปล่อยมันอืดเลย เดี๋ยวเรามันจะมารีดน้ำออกครับผม เดี๋ยวครับมาเบิ่งบัดเนี่ย เส้นอืดไป น่าจะอืดแล้วนี่นะครับพอดีพอดีอย่าอืดไหลครับเวลาผัดมันจะเละโพดครับ เอาซ้ำนี่ละเดี๋ยวผมไปรีดน้ำมันครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีตอนขันผัดกันครับผม เอาครับมาเนี่ยผมใส่น้ำมันใส่อย่างละนี่ครับเส้น บ่ต้องให้มันไอ้ อืดไหลนะครับเวลาผัดมันจะเละโพด ใส่น้ำมันละ เดี๋ยวผมเอาหมูสามชั้นลงก่อนครับ นี่หมูลงก่อนครับ เดี๋ยวจะ เจียวหอมครับเดี๋ยวจะเจียวกระเทียมใส่อีกครับหมู ผมจะเฮ็ดให้หมูมันออกสีกรอบๆนะครับ มันไม่ต้องใช้หลายนะครับเด้อ แล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อผู้มักกรอบๆไปเฮ็ดกรอบๆเจียวกรอบๆครับ ผู้บ่มักกรอบก็ เฮ็ดพอสุกก็ได้ครับผม ผมให้มันกรอบๆกันครับผม จังสิใส่หอมกระเทียมครับ เดี๋ยวผม เจียวไปจักหน่อยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวประมาณนี้ครับเอาซ้ำนี้เจียวน้ำมันออกแล้วครับ เลี้ยงซ้ำนี้ล่ะ เอา นี่ตามด้วย นี่นะครับ กระเทียม เจียวมันหอมกันครับ ไฟบ่ต้องแห้งเลยเจียวมันหอมครับเจียวมันหอม เจียวมันหอมแล้วผมต้องใส่ไข่ตามครับ มันผมมาใส่หลายแล้วมันค่อยออกเรื่อยๆครับ กระเทียมผมมากินหลายก็ใส่หลายได้ครับผมเนี่ยใส่เครื่องหัวหมดได้มาครับบางคนบ่มักก็บ่ต้องใส่หลายครับใส่เพราะมันหอมก็พอ เอาหอมน้อยๆนะครับ ผมใส่ไข่ เดี๋ยวจะผู้มักใส่หลายหน่วยเด้อตัวผมมักใส่หน่วยเดียวพอครับ เพราะ มันมีหมูอยู่แล้วครับ ไปเพราะเป็นพิธีครับ ช่วงโควิดครับที่ใส่หลายเปียง นี่ก็ได้เส้นแล้วครับบัน นี่ครับเสร็จลงไปเลยครับสองห่อ คนจังน้อยครับเดี๋ยวผมปรุงครับบัน อ่อนไฟเลยครับเด้อเดี๋ยวมันสิไหม้ ปรุงครับ ทีนี้ โอ้บ่มีหม่องหอดตั้งกล้องครับพี่น้องซึ่งจับผู้เดียว หอยนางรมครับหอยนางรมบ่ต้องใส่หลายนะครับเด้อ หอยนางรมเราก็จะมี ซอสฝาเขียวครับ ตามด้วย ผงนัว นะครับ ผงนัวแล้ว น้ำปลานิดหน่อยครับ น้ำปลานิดหน่อยเพราะว่าอันนี้ผมเทไปปรุงอยุถ้วยนะครับว่าได้ปรุงอยู่นี่เด้อันนี้ปรุงแค่ มาตรฐานนี่ครับ น้ำปรุงน้ำตาลกับ พริกป่นกับขวดไอ้แบบพริกป่น นี่แล้วผมไปปรุงแค่พุ่นเอาครับ ผมเอาแค่พื้นฐานสิครับ เดี๋ยวหัวผักลงนะครับ ใส่เลยครับบัน ใส่เลยครับ ผัดแล้วครับผัดแล้ว เขือเทศครับ คะน้าครับ มันอ่อนแล้วก็ใส่ได้เลยครับพอเขาปรุงมาตรฐานเดี๋ยวเขาไปปรุงด้วยจานนี้ครับ มันจะไปเพิ่มพริกป่นนี่ครับ สูตรเท็ดขายครับ มักเผ็ดก็ใส่พริกป่นอีกมักสมก็ใส่บักนาวอีกครับเผ็ดปรุงแบบคล้ายๆผัดไทยครับ กินแบบผัดไทยเลยแต่ผู้มัก นี่รสชาติเขาจะเป็นกลางเลยครับ เผ็ดจะบ่หวานบ่เค็ม เนี่ยยังไปปรุงเอาครับ เดี๋ยวที่ขาไว้นะครับ เดินนี่ครับ เครื่องมันผมจะใส่แต่อันนี้นะครับใส่แต่พริกเผามัน ส่วนไอ้ผงชูรสน่ะบ่ใส่ครับ ส่วนผงชูรสของมันน่ะบ่ใส่ครับ ผัดสองห่อก็ใส่สองอันครับ ผมไม่ได้กินครับ มันใส่เครื่องมันไปมันจะออกเป็นมาม่าโพดครับ มันจะบ่แซ่บ เอาครับผมเดี๋ยว ผมจะตักให้ถ้วยแล้วครับผม นี่ครับเป็นไดบัน เรียบร้อยเรียบร้อยน่ากินไหมครับผม เดี๋ยวเราจะไปปรุงด้วยจานเอาครับ ด้วยจานก็ใส่น้ำตาลพริกป่นบักนาวเหรอครับ นะตักใส่ถ้วยกันครับผมเดี๋ยวไปซิมกัน ครับผมหม้อนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวซิมครับผมก็บ่ทันได้ซิมอยู่ แต่เสียฝีมือครับ เดี๋ยวผม ซิมกัน
บอกว่าก่อนที่จะวูบครั้งที่สองเนี่ยตนมีอาการถ่ายเป็นเลือดค่ะหลังจากนั้นนะคะก็มีอาการวูบกลับมา
รสชาติเป็นกลางคือครับคิดไปเลยครับ เพราะว่าผมสิปรุง ทีละจานเนาะครับ จะไม่ได้ปรุงอันนั้นเพราะอันนั้นผมจะใส่แต่ น้ำปรุงน้ำปลาเฮ็ดบ่เฮ็ดรสจัดครับ เฮ็ดคล้ายๆแบบผัดไทยนะครับนี่ผมใส่บักนาวไป ผมมาปรุงเอาครับข้างนอก น้ำตาลผมก็สิมาใส่ข้างนอกนะครับ น้ำตาลพริกป่นก็มาใส่ข้างนอกครับ ไข่มันจางก็ใส่น้ำปลา มักเผ็ดก็ใส่พริกป่นหลายๆ พอคนอื่นยังสิกินน้ำเลยครับเวลาเฮ็ดขายกัน
ก็คือพี่มิ้งกุลสตรี
ก็ดีครับสูตรนี้ครับ
ผูกเคล็ดนะคะเปลี่ยนชื่อ
ปรุงข้างนอกเลย
เป็น
สบาย
มิ้งนิชยานัท
เดี๋ยวจะผู้มักสมมักเข้ม เฮ็ดเป็นรสชาติกลางมาเลยครับ
หลังจากเข้าออกโรงพยาบาลนะคะเพื่อรับการรักษา
อาหารโควิดครับกินดูครับผัดมาม่าเนี่ยว่าที่ไทยหลายมือหรอกว่าที่ไทยเที่ย
เป็นห่วงไม่ได้ล่าสุดค่ะพี่มิ้งก็มี
ผัดมาม่าที่หมูสามชั้นครับ
นะคะพร้อมกับได้แจ้งผ่านทางอินสตาแกรมว่าตอนนี้
กินได้โอ้
นะคะมาเป็น
จัง
ชยานัท
สองห่อนี่ครับ
ปรีดาแล้ว
กินสองเที่ย
นะคะได้โพสต์ภาพตัวเองค่ะพร้อมข้อความว่าต่อจากนี้กรุณาเรียกมิ้งว่านางนิชยานัทสิริพงษ์ปรีดาหรือนิชา
เดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวเลย
ที่ระบุแฮชแท็กว่าคุณมนตรีสิริพงษ์ปรีดาได้จากไปแล้ว
โอ้
ชีวิตใหม่ของคุณนิชยานัทสิริพงษ์ปรีดาจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและจิตใจ
โอ้
แข็งมีอายุขัยที่
โอ้ขอโทษครับผม พริกผงขอดังมันว้า
สู้ๆนะคะแล้วก็กลับมา
พัดลมเปิดพัดลมใส่
ที่ตั้งใจไว้นะคะ
เจ้าเจ้า
ค่ะมีข่าวของพี่แอนทองประสมนะคะได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมค่ะบอกว่าเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากถูกเว็บไซต์หนึ่งนะคะนำรูปแล้วก็ชื่อไปแอบ
แต่เวลาเฮ็ดแนะนำนิดนึงนะครับอย่าเฮ็ดให้เส้นมันอืดหลายมันเปียเลยครับ เพราะว่าเอาผัดมันสิเละโพด เวลาน้ำเดือดปึ๊บเราก็เอา เส้นลงไปเลย ว่าเอาเส้นลงแล้วก็ ปิดแก๊สเลยครับ จัก3 นาทียังไงเบิ่งคันผู้บ่มักให้มันอืดครับก็จักนาทีกว่า2 นาทีก็ได้ครับ พอดีเขาก็รีดน้ำออกเลย หมูสามชั้นก็แล้วแต่ผู้สิมัก กรอบบ่กรอบเด้อผู้มักกรอบก็เจียวโดนครับผมมักกรอบเจียวโดน เจียวเจียว ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ผัดมาม่าใส่หมูสามชั้น ต้มกินกันดูแล้วเบื่อแล้ว จักเฮ็ดหยังแล้วครับมาม่าเนี่ยว่าสิเกี่ยวใส่ไข่อยู่มันสิแซ่บบ่ดอก ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อหนุ่มอีสานล่องใต้
ได้ใหม่แอมบิเพอร์สเปรย์ขจัดกลิ่นเหม็นผ้าแอมบิเพอร์กับยาเข้าช่วยขจัด
โอ้จังแซ่บครับ มักผักหลายๆใส่หลายเลยครับข้างหน้า
ใหม่แอมบิเพอร์สเปรย์ขจัดกลิ่นเหม็นผ้า
แนะนำอย่าใส่น้ำมันหมูหลายเด้อ เพราะเขาเกี่ยวหมูสามชั้นแล้วมันสิออกอยู่แล้วครับต้องได้ลิ้นออกอยู่แล้ว ต้องลิ้นออกครับผมบ่ลิ้นออกมันหลายคนมัน มีแต่น้ำมันบ่เป็นตากิน
ความร้อนทำให้คุณกังวลใจทำให้หนังศีรษะแห้งและก่อให้เกิด
เจ้า
ปรับร้อนด้วย Clear Ice Cool Menthol ระเบิดความเย็นสุดขั้วพร้อมช่วยเติมความชุ่มชื่นให้ผมสวย
เอาครับผม ขออนุญาตแล้วครับบัดเนี่ยเดี๋ยวจะอาบน้ำแต่งตัวไปงานแล้วครับผม พบกันไหมครับผมสวัสดี